อันนี้ที่มันกระตุก คือของเดิมๆหน้าตาแบบนี้เห็นไหม ปื๊ดอันนี้เดิมๆดูแม่งจูนมาเลย
อันฝั่งนี้คืออะไร
คือพี่ไม่ต้องสนใจว่ามันคืออะไรถ้าผมสอนขนาดนั้นก็ต้องสอนจูนแล้วแหละ
ตอน
เนียนกว่าเดิมไหม
นิ่มกว่าเดิมนิ่มกว่าเดิม
กดจมเลย เปลี่ยนเกียร์ เห็นป่ะ สับสามยังโอ๊กอยู่นะ แล้วดูบูธดิพังปะล่ะโบอ่ะ
ไม่มีทางถ้าแบบนี้สบายใจ
ป่ะ
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จต้องนานแล้วผมรอกล้องผมอย่างเดียว
ไอ้คันเร่งไฟมันมีคันเร่งไฟฟ้าพี่ ปิดไหม
เอา อะไร
คันเร่งไฟฟ้า
ปกติเปิดไม่ได้ใช่ไหมล่ะกระตุกใช่ไหม
เปิดแค่เบอร์3อ่ะไม่ได้เปิดแรง
สตาร์ทเลย ก็เปิดเหมือนเดิมมีเอาที่ใช้ปกติ ขับลองขับดูก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง
ไปทางไหนอ่ะ
ไปทางนี้ปิดเปิดกระจกเลย <coughs> อาการมันเป็นไงนะพี่
บางทีมันก็มาดีบางทีก็วูบ ช่วงเกียร์สี่เกียร์ห้าครับ เวลาอัดไปแรง
ถอยมาเลย มีอาการอะไรอีกไหม
ๆรอรอบ
มีอะไรอีกไหม ผมว่าแม่งมีเยอะเลยที่ผมเปิดดูเนี่ย
คือกดไปแล้วมันไม่มานะ
คือที่เปิดดูเนี่ย พี่แม่งไม่ต้องทำอะไรเลยอะที่พี่ตั้งใจไว้จะใส่หัวชงหัวฉีดอะคือแม่งไม่จำเป็นเลย แม่งรีได้แบบ อันนี้ไม่ได้ด่าแบบแย่มาก ที่ผมดูมาหลายอาการทั้ง โอ้เยอะ ขับดูแล้วเปลี่ยนเองรถเหมือนคนละคันเลย เบอร์หัวฉีดจะไม่ต้องเปลี่ยนเลยเดี๋ยวขับพี่ก็รู้ละ เนียนกว่าเดิมไหม
นิ่มกว่าเดิมนิ่มกว่าเดิม
เดี๋ยวค่อยๆตรงไปนะมันไม่มีไฟแดง
ตรงนี้
ต้องตรงแย่ไปเลยต้องแย่ไป
ไฟแดงไม่มี
ไม่มีด้วยใกล้จะมีแล้วใกล้จะเสร็จแล้ว อันนี้มีคัดทองแดงแล้วเหรอ
ใช่
แต่นอกนั้นเดิมๆหมด ไม่รอแล้ว
ไม่นอน
เห็นไหม
มันมีโดนคันเร่งไฟฟ้าแตะนิดเดียว
อันนี้เปิดคันเร่งไฟฟ้าคู่ไปด้วย
ครับใช่
เบอร์อะไร
เบอร์3
โอเคเหมือนเดิมเหมือนที่ใช้อยู่
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
แต่ปกติใช้3แล้วมันกระตุกไหม
กระตุกนะ
ไม่ค่อยเนียนนะ
ใช่ครับ
คือปิดก็ยังกระตุกแต่น้อยกว่าเปิดถูกไหมยิ่งเปิดยิ่งกระตุกยิ่งเห็น
ครับครับ ครับเวลาออกเดินออกเกียร์หนึ่งอะออกไฟแดงอะ บางทีเด้าอะ
อันนี้ไม่เป็นละ ลองดูเป็นไหม
ลอง
รอไหม
ไม่ลอง แล้วควันล่ะพี่
ปกติเป็นไงอะควันอะ
ควันน้อย
ควันน้อยก็ดีแล้ว คือควันน้อย
แทบไม่มีเลยนะ
ไม่พังหรอกถ้ามันพังรถเดิมๆจากโรงงานก็ไม่มีควันแล้วดิ
ปกติ
ถูกป่ะ
ครับ
เอ้ยอย่างรถเดิมๆจากโรงงานต้องมีควันแล้วดิถ้าสมมติไม่มีแล้วพังอ่ะ คือเอาง่ายๆถ้าเอาจากความรู้สึกในใจจริงๆเลยอ่ะพี่อาจจะไม่ได้ต้องการควันหรอกพี่อาจแค่ต้องการให้มันวิ่งดีแต่ประเด็นคือ
ใช่
เขาอาจจะบอกพี่หรือพี่อาจจะคิดไปเองว่า ตอนนี้รถกูวิ่งไม่ดีเพราะมันไม่มีควันหรือเปล่าวะจูนแล้วไม่มีควันหรือเปล่าเลยวิ่งไม่ดี ไม่รู้นะผมไม่รู้ว่าพี่คิดแบบนี้หรือเปล่า แต่ถ้าพี่ลองขับแล้วรู้สึกคือพี่ไม่ต้องมองควันอ่ะพี่เอาความรู้สึกก่อน อ่ะพี่เหยียบสุดเลย กดสุดคันเร่งเลย 4,000 รอบเปลี่ยนเกียร์ รถเคยวิ่งแบบนี้หรือเปล่า
ไม่เคย
อ่ะถ้าเอาความรู้สึกดีกว่าเดิมเยอะไหม
เหมือนเดิมมันจะดันกว่านี้นะ
ดันมันดันแรงกว่านี้เหรอ
มันดันแรงกว่านี้เหมือนบูทมันฟาดไปอ่ะ
โอ้ไม่ใช่
เหมือนบูทไม่นิ่ง
อันนั้นมันไม่ได้ดันแรงอันนั้นมัน ช่วงต้นน่ะมันรอเยอะ
อ่า
พอมันรอเยอะปุ๊บมันก็จะปื๊ดดึงแบบนี้ ถูกไหม
อ่า
แต่อันเนี้ยของเก่าบูทเท่าไหร่30เลยมั้ง
30
มันจะพังเอานะ
ฟาดไปถึง30อ่ะ
มันจะพังเอานะ นี่ผมลดตรงนั้นลงมา แต่พี่ต้องดูพวกความต่อเนื่องว่ามันหายไหม
ใช่ใช่ใช่ มันไม่หายใช่มันไม่หายมันไม่หาย
มันไม่หายแล้วปกติมันหายแต่เรื่องความดึงต้องน้อยกว่าเพราะว่า
ปกติมันจะหาย ครับครับ
อันนี้มัน20กว่ากับของเก่ามัน30 หน่อยๆมั้ง
30 30 31มันเคยติด31 32 นะตอนมันฟาดไปก็ตกใจ
ใช่แล้วถามว่า มันมาแต่ช่วงแบบแต่เนี้ยแต่ว่าก่อนที่แม่งจะมาเนี่ยสู้อันนี้ไม่ได้เลย หมายถึงว่าขับธรรมดาเนี่ยอันเนี้ยมันไวกว่า
ครับครับครับ อันนี้มันไวกว่าใช่
ใช่แต่อันนั้นน่ะ ขับไปเนี่ยมันต้องรอหน่อยแต่คันเร่งแล้วมันไม่ค่อยชัวร์ว่าจะมาหรือไม่มาบางทีก็แตะมา
ล้อรอบ ครับ ต้องถอน
ใช่บางทีต้องถอนแล้วเลี้ยงแล้วแต่จังหวะ
ถอนแล้วก็อัดใหม่
ซึ่งถ้าเราจะเร่งแซงเนี่ย ถ้าเราเอาชีวิตไปเสี่ยงแล้วมันไม่มานี่ตายเลยนะ
ครับ
นี่ผมไม่ได้จูนบูทเยอะเพราะกันเทอร์โบพังเดี๋ยวเปิดไฟเลี้ยวขวาเนี่ยกลับรถตรงนี้ ส่วนมากผมจูนไม่เอาบูทเยอะ
ตรงไหนฮะ
นี่ตรงนี้ช่องหนึ่งนะ
ช่องนี้ใช่ไหม
ใช่เพราะถ้ามันพังมาก็ตังพี่อะ
โบเดิมด้วย
โบเดิมมันบูท30ไม่มีใครทำหรอก แต่คราวนี้เราก็ต้องเข้าใจว่าอันเก่าเนี่ยเราจูนมาเวอร์เกินคันเร่งเบาขึ้นแน่เลยถ้าขับแบบเนี้ย ลองกดเต็มๆนะ ขับธรรมดาก็ไม่มีกระตุก เนี่ยมาต่อเนื่อง ไม่มีหายกดไปอีกกดไปเลยปื๊ด เดี๋ยวเกียร์ คือมาได้เรื่อยๆเลย
มาดี
คือยันเกียร์5เนี่ยจม200แน่นอน ของเก่ากดสุดไม่ได้ต้องยกคันเร่งแล้วเลี้ยงเอา
ใช่เพราะว่ามัน กดมันจะฟาดเรื่อยเลย บูทมันจะฟาด 30 30 30ก็ต้องถอนเลยทีนี้
มันเสี่ยงหลายอย่าง <coughs> ก็ถามว่า boost เยอะเรากล้าเหยียบเราก็ไม่กล้าอยู่ดีอะเราเห็นแล้วเราก็กลัวแล้วมันขับแล้วไม่สบายใจ
ไม่กล้าไม่กล้า ใช่เพราะโกเดิมมันกังวล
เพราะถ้าอันเนี้ยถ้าคันเนี้ยถ้าอยากให้ผมเลือกถ้าผมเป็นพี่นะ
ครับ
ถ้าช่างแนะนำให้ผมก็จะแนะนำแบบว่าเลือกเอาหนึ่งเราต้องแก้ remap อยู่แล้วนี่คือแก้ remap แล้ว
ใช่
อันนี้คือแก้ remap เพียวๆ
ครับครับ ครับ
ทางเลือกที่สอง ที่พี่อยากได้คือ remap กับหัวฉีดถูกไหม
ครับ
แต่ คราวนี้ถ้าเป็นรถเดิมๆเนี่ยเราไม่ได้ใช้ boost เยอะเนี่ยหัวฉีดก็จะทำให้มีควันนิดหน่อย ถามว่ามันเยอะไหมก็ถ้าขับธรรมดาก็ไม่มี กับทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งทางเลือกที่สามคือผมแนะนำเป็นแก้ remap กับกล่อง
กล่อง
อย่างน้อยมันยังปิดเปิดได้
อ่า
เลือกโหมดได้
แล้วสายไฟล่ะครับ
สายไฟถ้าไม่ตัดต่อก็จะแพงขึ้นไปอีก ถ้าตัดต่อก็จะถูกลงมา
จะมีผลอะไรต่อ ตอน
ไม่มีครับรถพี่
เปลี่ยนรถใหม่
ไม่มีหรอกไม่มีใครเขามาดูหรอก
คือ ขาย ขายนะ
เต็นท์น่ะไม่เคยมารื้อดูสายไฟเลยนะ เขาไม่มารื้อเก๊ะดูสายไฟอยู่แล้ว
ตัดต่อเยอะไหม
ก็ไม่กี่เส้นพี่โอ้โหรถป้ายแดงมาติดกันทุกวันเอาเกียร์สามไป เขาเนี้ยไม่ต้องยกคันเร่งเลยนะเหยียบคันเร่งสุดไปเลยสุดไปเลยเหยียบแต่คลัตช์ตอนเปลี่ยนเกียร์เอาเหยียบคลัตช์อย่างเดียว ไม่ต้องยกคันเร่งเลยกดไปเลยกดสุดไปเลยกดไปเลยปื๊ด ลากไปลากไป103แล้วเมื่อกี้120 103กดแป๊บเดียวเองขนาดกดปล่อยกดปล่อยนะ เนี่ยอย่างเงี้ยขับต่างจังหวัด
บูทเท่าไหร่เมื่อกี้เนี่ย
20 กว่าไม่เกิน25คือปลอดภัยแน่นอน คือถ้าอย่างเงี้ยไม่พังแน่นอน
ครับโอบูทมัน ตอนมาที่แรกบูท30
ไม่มีทางผมไม่เกินแน่นอน1,000,000%
แล้วทีนี้
เดี๋ยววนอีกรอบหนึ่ง
ถอนพอถอนคันเร่งไปปุ๊บ กดมาใหม่บูทฟาดไปอีก
นี่ไม่เป็นแล้วเดี๋ยวพี่ลองขับแบบให้สบายใจเลยอ่ะ อันนี้คือทางที่หนึ่งประหยัดสุดแก้ remap คือจูนใหม่หมดเลยเนี่ย 4,900 คือไม่ต้องเปลี่ยนหัวฉีดก็ได้นี่ก็ขับได้เนี่ยแต่ว่า พี่จะไปใช้คันเร่งไฟฟ้าให้ไวกว่านี้ก็ได้ไม่ต้องกังวลแล้วเพราะไม่กระตุกแล้ว ลองเปิดไประดับ5ก็ได้เพราะเมื่อก่อนอย่างที่บอกยิ่งเปิดโหมดสูงมันก็กระตุก เห็นชัดก่อนอะไรแบบเนี้ย ดูบูทด้วยไม่มีฟาดเกินนะ
ไม่เกิน
ไม่เกิน
ฟาดไม่เกิน25ใช่ไหม
ไม่เกินไม่เกินไม่เกิน อาจจะน้อยกว่า25หรือมากกว่า25แค่หนึ่ง ผมคร่าวๆไว้ไม่ คือถ้าอยู่ประมาณ rate 25 เนี่ยบวกลบเนี่ยไม่มีปัญหาแน่นอน
เวลา ครับ เวลาบูทมันจะฟาดช่วงไหนเวลาเนี่ยแบบช่วงนี้ใช่ไหม
ใช่ช่วงนี้แล้วก็ลง เห็นป่ะ มาเลยอะ แล้วดูบูธดิพังปะล่ะโบอะ
ไม่มีทางถ้าแบบนี้สบายใจถ้าแตะ30เมื่อไหร่แล้ว ไอ้น่าตกใจ
มันได้ดึงแค่วืดถ้าพี่กดต่อมีสองอย่างไม่ขาดก็ต้องมีอะไรเสียหายอะ
เดี๋ยว อ่า ครับครับ
เพราะท่อยางอะไรเราก็ตัวอินเตอร์ยังเดิมๆอยู่เลย
เดิม
เนี่ยถ้าขับแบบนี้ก็ได้สบายใจไงมันไปเรื่อยๆพี่
ผมก็ขับรถไม่เร็วนะ เอาแค่เร่งแซงเฉย ขับมาเนี่ยก็100 100 110
ถ้าเร่งแซงเงี้ยพี่ลองเปิดคันเร่งเพิ่มไปสักหมดหนึ่งได้ไหม เอามือเอื้อมไปกดสักเป็น4หรือ5ก็ได้ เพิ่มยัง
อ่า อ่าอ่า
เกียร์3ไป เนี่ยกลายเป็นขับดีเข้าไปอีกบูทไม่มีฟาดเกินถูกไหม เนี่ยเห็นป่ะ
รถไม่เกินยี่ ฟาดเต็มเต็ม26เมื่อกี้นี้
ใช่นิดหน่อยบอกว่านิดหน่อยมันไม่เป๊ะขนาดนั้นไง เพราะมันไม่ได้ขับไปจนไปเหมือนกล่องพ่วง ถ้าเป็นอย่างเป็นกล่องพ่วงที่ผมบอกว่า ข้อดีของมันคือเนี่ยผมจูนเพิ่มรถให้พี่ได้นิดหน่อย จากตอนเนี้ยเพิ่มอีกลดลงอีกเลยเนี่ยได้หมดตลอดเวลา
ไอ้นี่ชัวร์ไหมตัวนี้
ชัวร์ดิพี่
ชัวร์ไหม
พี่ขับต้องกี่รอบแล้วอ่ะ
ไม่ใช่ไอตัววัด boost เนี่ย
โอ้ยชัวร์ชัวร์แท้เทียมไม่มีปัญหาไม่ต้องไปกังวล แท้เทียมก็บวกลบ1 ถึง 2ยังไงก็น้อยกว่าเดิมพี่อยู่แล้วเพราะวัดบูธตัวเดียวกันเราไม่ได้เปลี่ยนถูกป่ะ
ครับ
ยังไงก็น้อยกว่าเดิม เราอย่าไปบอกว่าเฮ้ยของเราไม่ใช่แท้ของเราแท้อะไร เรามองจากก่อนหน้านี้กับตอนนี้แล้วกันง่ายกว่า
ตัวเดิม
ตัวเดิม คือทุกอย่างเดิมหมดอ่ะแก้แค่ remap อย่างเดียวถูกไหม
ครับ
แล้วอาการคันเร่งหายยังไม่เป็นเลยเนี่ย เหยียบไม่ขึ้นก็ยังไม่เป็นเลย เนี่ยเห็นป่ะพร้อมมาตลอด ปกติเป็นแล้ว
ปกติกดไปปุ๊บมันฟาดก่อนฟาดสักพักนึงค่อยมา
นี่ขนาดเกียร์4นะ
เยส
ถ้าอย่างเมื่อกี้ถือว่าความเร็วยังไม่เหมาะจะเป็นเกียร์4มันเลยจะมีนิดๆ
ครับ
แต่ก็ยังไม่เท่าเมื่อก่อนหรอกผมมั่นใจ
กลับได้ไหมเนี่ย
กลับมาที่เดิมกลับได้ตีวงหน่อยพี่ <coughs> เออโอ้ยมีอะไรแย่ก็เสียวเลย กดจมเลย เปลี่ยนเกียร์ เห็นป่ะ สับสามยังโอ๊กอยู่เลย มันดันตลอด
ครับนี่
คือมันจะตึงตลอดจะไม่ใช่ว่า รอแล้วมาคือมันจะมาเรื่อยๆ คือมาทุกครั้งที่สัมผัสคันเร่งอะเอาง่ายๆ
นี่อันนี้เบอร์5เนี่ย
ไม่มีกระตุกด้วยเห็นไหม แต่คันเร่งไวเพราะว่าพี่ใช้คันเร่งเบอร์สูง แต่จะไม่มีแบบว่า เลี้ยงคันเร่งแล้วดึกๆอะไรไม่มีละ เนียนละเดี๋ยวถ้าประหยัดสุดเลยไม่ได้ซีเรียสอะไรคือเราอย่าไปมองอย่างอื่นเรามองแค่ว่าความพอใจของพี่อะ
ครับ
ถ้าพี่บอกว่าเนี่ยตอบโจทย์ความต้องการแล้วก็ประหยัดสุดแล้ว คือไม่จำเป็นที่ว่า
ต้องเปลี่ยนหัวฉีด
ต้องหัวฉีดต้องกล่องก็ไม่จำเป็น ถูกไหมเพราะควันก็ไม่มีไม่เดือดร้อนใครด้วย ถูกไหมแต่ถ้าพี่แบบไม่สบายใจแต่ผมบอกไว้แล้วว่าสบายใจได้ไม่พังแน่นอน
ครับ
แต่ถ้าพี่บอกว่าไม่สบายใจอยากให้มันมี ก็เลือกเอา
ถ้ามันมีควันแบบตุย
ตุยๆก็ใช้ได้ไม่มีปัญหา แต่คราวเนี้ย พี่ไม่ได้อยู่ใกล้ผม
ๆอ่า
เผื่อนี่พี่มาจากบุรีรัมย์ถูกไหม ถ้าสมมุติพี่ลองนึกภาพ บางวันพี่อยากจะได้น้อยบางวันพี่อยากจะได้เยอะ ซึ่งเราไม่ใช่กล่องด้วยแล้วเราเป็น remap เราจะวิ่งมาเหรอ ถูกไหม
ถ้าควันนี่มันมีผลอะไรต่อความแรงไหม
มีผลถ้าควันเยอะมากก็ไม่วิ่ง
ถ้าควันพอดี
พอดีก็วิ่งดีแต่คราวนี้ในคำว่าพอดีเนี่ย กล่องพ่วงมันจูนได้อย่างพี่ต้องการควันน้อยควันเยอะอย่าง remap เนี่ยมันจูนได้จริงแต่พี่ต้องลองเป็น10รอบขับอย่างเนี้ย แบบเนี้ย
ครับ
เป็น10รอบแล้วก็เข้าไปบอกผมเข้าไปด้วยกันเนี่ย เอารถลงอีกเอามาลอง
เพิ่มอีก
ลดลงอีกกว่าจะเสร็จถ้าเอาให้เป๊ะเท่ากล่องพ่วงเนี่ยสมมติมันทำได้เท่ากล่องพ่วงแหละ แต่กล่องพ่วงใช้เวลาเต็มที่เลยครึ่งชั่วโมง หมายถึงในการจูนนะแบบนานสุดครึ่งชั่วโมงเร็วสุด5นาที ถ้าเป็น remap เร็วสุดก็2ชั่วโมง ช้าสุดก็ต้องมีวันหนึ่งเต็มๆ เพราะเราไม่รู้เราจะพอดีที่จุดไหน
เพราะว่า จูนแล้วก็ต้องมาวิ่ง
ใช่จูนแล้วก็ต้องมาวิ่ง
วิ่งวิ่งไปจูนไว้ไม่ได้
ไม่ได้แต่ถ้าเราพอใจว่าเฮ้ยประมาณนี้ได้ไม่เป็นไรหรอกนิดๆหน่อยๆก็จบมันก็จบไวไม่ต้องมาอะไรมากแต่ถ้าเป็นกล่องพ่วงคือมันขี่ไปได้เลยเพิ่มรถเพิ่มรถเพิ่มรถ มันเลยไว
อ่า
แต่ถ้าเราพอแค่นี้แล้วก็สบายใจ
ถ้าเพิ่มความนิดนึงได้ไหม
ได้
ไม่ต้องลองแล้วก็ได้
ได้
มันจะมีผลอะไรกับบูทกับอะไรไหมไม่มีใช่ไหม
ไม่มี อันนี้ยังเพิ่มได้อีกนิดนึง คืออันนี้อยู่ใน step ปลอดภัยไม่พัง
เอา step ไม่พังเผื่อพังก็ไม่เอา
ไม่เอาอันนี้
มี step เผื่อพังนะ
ก็ผมยังจูนใน step ปลอดภัยคือจะมีหลายคนที่แบบจูนมา จูนตัวเลขมาเยอะผมก็เคยสงสัยนะเฮ้ยทำไมมันจูนเลขเยอะจังวะคือจูนควันเยอะจัง
ครับ
แต่ควันออกน้อยจูนเยอะแล้วควันออกน้อย
อ่า
คือบางทีเนี่ยมันเป็นที่รถบางคันเนี่ยไม่ได้ใช้หัวฉีดตัน แทนที่จะไปเปลี่ยนหัวฉีดคือจูนตามเดิมที่เคยจูนเนี่ยแล้วไปเปลี่ยนหัวฉีด แต่ดันไปจูนเค้นให้เขา อ๋อลูกค้าอยากได้ควันเหรอเดี๋ยวผมจูนเพิ่มให้พี่คือจะโชว์ว่าตัวเองเก่งจูนเพิ่มได้
เข็นรถ ครับ
แต่จริงๆแล้วมันผิด ในที่นี้หมายความว่า ผมว่าเป็นคนที่เหมือนเปรียบเทียบสถิติ อย่างสมมติพี่มาเนี่ยรถเดิมๆเนี่ย ผมเอาเงินให้5 บาทรถแม่งมีควันเท่านี้ กับอีกคันหนึ่งมาผมเอาเงินไป5 บาทมีควันเท่ากันแต่อีกคันหนึ่งให้เงินไป5 บาทแต่ไม่มีควัน ต้องให้อีก5 บาทถึงจะมีควันอย่างเงี้ยผมจะไม่ทำผมก็จะให้ไปแก้ที่ตัวรถมากกว่าไม่ได้ว่ามาใส่เพิ่มอย่างเดียว อันนี้โอเคแล้วแต่ว่าเอาเพิ่มอีกนิดนึง
นิดนึง
บูทประมาณนี้นะ
อาวุธแค่นี้พอยาวเกิน25
โอเค
ผมจะเห็นไอ้ตัวเดิมมันกราฟมันเป็นยังไง
เดี๋ยวผมถ่ายรูปให้ ผมเปิดให้ดู รถพี่มี cruise control ป่ะ ตรงพวงมาลัยไม่มีใช่ป่ะ
ไม่มีพี่
ถ้ามีใช้ไม่ได้ที่มันจูนมานะ แล้วก็ อันนี้ที่มันกระตุก คือของเดิมๆหน้าตาแบบนี้เห็นไหม
สั่งให้สองคัน
ปื๊ดอันนี้เดิมๆ
สั่งให้สองคันเลย
ดูแม่งจูนมาเลย เนี่ย
นะ
เวลาพี่ขับอ่ะจะมีอาการแบบ แล้วก็มี2ช่วง
พันกว่าบาทเนี่ยนะ
อันฝั่งนี้คืออะไร
พันกว่าบาทเนี่ยนะ
คือพี่ไม่ต้องสนใจว่ามันคืออะไรถ้าผมสอนขนาดนั้นก็ต้องสอนจูนแล้วแหละ
ตอน
พี่สนใจแค่ว่ารูปเดิมมันเป็นแบบนี้
อ่า
แล้วนี่มันเป็นแบบนี้
ไหนไหนไหนขอดูแป๊บ
มันก็ผิดปกติแล้ว ซึ่งมันไม่ถูกปกติเนี่ย
อืม
ทำไมมันไม่ทำแบบเดิมอ่ะของเดิมมันเนี่ยมันไม่มีกระตุกแล้วกันเอาง่ายๆไปหลุมๆบ่อๆแต่เนี้ยคืออะไรทำไมต้อง เนี่ย ถ้าทำให้มันเรียบก็ได้ แต่มันก็อยู่ที่สูตรเขา เนี่ยก็จะเรียบแบบนี้ก็ได้อันนี้ก็จะหายกระตุกน้อยหน่อยแต่อย่างเมื่อกี้มันเยอะ นี่หนึ่งอย่าง
มันยาก
เยอะนี่ไปจูนปิดหมดเลยอันนี้
แค่เนี้ยนะ แค่เนี้ยนะ โอ้หลานชายคนเล็กแรง
เนี่ยเป็นทุกอันอะ
รถหลานชายคนเล็กแรงกว่านี้
เนี่ย
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
เห็นป่ะเป็นขั้นๆเนี่ยคืออะไรอันเนี้ย
เนี่ยคันนั้นพังแล้วเปล่าเนี่ย
เอาให้ดูที่พี่ดูออกแล้วกันเพราะอย่างอื่นเนี่ยพวกนี้พี่
โอ้อะไรวะ เอ้ยอะไร <laughs> ไอ้สัตว์ติดบั๊กเหรอมึง
มันมองไม่เห็นภาพก็ไม่รู้หรอก แต่ผมรู้ว่ามันเป็นอะไรไง ให้ดูที่แบบภาพมันฟ้องเห็นนะ
ต้องเอาแรงๆกว่านี้ดิ ไปโมให้มันแรงกว่านี้ดิ
อันนี้ก็โอเคอยู่เนียนอยู่
burn ให้ควันขึ้นเลยดินาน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  โอ้โหรถไม่มีแรงเลย
โอ้โหนี่มันดีเลยอย่างเดียว
เนี่ยอันนี้จูนตั้งแต่ต้นเลยเนี่ยที่มันรอเนี่ย
ไปโมใหม่ไป นี่ 40 เมตรนี่รถเขาก็เด้งแล้วเนี่ย
เนี่ย
เรื่องบังคับเนี่ย
เปิดหมดเลยของเดิมต้องค่อยๆขึ้นแบบนี้
ใหญ่เลยนะ
ปื๊ดแล้วก็ฟาดนี่มา หืดถึงจะมา นี่แหละอันนี้คร่าวๆดูได้ประมาณนี้แหละแล้วก็อันอื่นอีกเยอะ แต่บอกไปไม่รู้แน่นอนเพราะว่า ผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงเพราะถ้าบอกหมดเลยมันก็เหมือนสอนจูนแล้วแหละทั้งนั้นอ่ะถูกป่ะ
เย้แน่นอน
เราก็ให้ดูเท่าที่ดูได้
ร้อนมากด้วย
คือไม่ต้องไปดูรูปมันหรอกถ้าขับแล้วดีขึ้น
ได้เหรอวะ
ถ้าขับแล้วดีขึ้น
ก็จบแล้ว
ครับ
แต่ถ้าขับแล้วไม่ดีขึ้นเฮ้ยมึงแก้ตรงไหนวะขอดูหน่อย
หลังโด่งหลังโด่ง
ขอละเอียดหน่อยอันเนี้ยอีกเรื่องนึง
อ้าว
คือถ้าไม่ดีขึ้นแล้วเก็บตังค์เนี่ยอีกเรื่องนึงแต่นี่พี่เห็นอยู่แล้วว่า
ทำไมหน้าเชิดไม่ได้วะ
ทุกอาการหายอะที่พี่เป็นอะหายหมดเลย
มันต่อเนื่อง
นั่นแหละแล้วเดี๋ยวรอบนี้ก็ดึงกว่าเมื่อกี้อีกเยอะ
นี่เยี่ยมึงตลกเหรอ
นี่ป่ะ
ใช่ผมเอาจัดให้ไปเพิ่มอีกประมาณ 20%
มีผลเสียต่อ
ไม่มี
ไม่มีใช่ไหม
ใช่